นี่ครับผม วัดเทพชัยมงคลครับผมที่ อ่า อำเภอสังขะครับ อำเภอสังขะ ตำบลตาตูมครับผมบ้านขยองครับ นี่ครับผมป้ายวัดครับผม นี่ครับ แล้วกันนี่ครับเพิ่นกำลังสร้างครับผมเนี่ย กำลังสร้างเอ่อ อ่าเขาเอิ้นหยังครับนี่ พระบรม สารีริกธาตุครับผมเนี่ย สร้างของเราอยู่ครับผมเนี่ย กำลังสร้างครับ ครับผม นี่ครับ ก็มีคนมาเรื่อยๆครับผมมาวัดเรื่อยๆครับผมมาคนมาขอโชคขอลาภครับผม มา วัดเรื่อยๆครับมาขอโชคขอลาภเด้อ คนก็มาไกลครับวันนี้ครับ มาจากกรุงเทพครับผม รถตู้หนึ่งครับมื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ครับเข้ากับมาที่ วัดเทพชัยมงคลครับหรือว่าวัด ผีเรือล่มครับมื้อนี้ มาขอโชคขอลาภครับผม
เออนี่เลข
ขอฝากกดติดตาม
จ้านี่เลขเจ็ดบางนี่นี่
กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อ
จ้าหนึ่งเจ็ดอันนี้เลขหนึ่งของตัวเองจ้านั่นนี่คือ
จะพามาหา ตัวเด็ดๆครับผมมื้อนี้
เลขเจ็ดมันนี่อันนี้เลขหนึ่งจ้านี่เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละ
ที่วัดอ่า เทพชัยมงคลครับ
อะไรบางเศร้าบ้านมันนี่ไหนเนี่ย
หรือวัดผีเรือล่มครับ
หนึ่งเจ็ดนั่นแหละเออ
เลขเซียมซีนะพี่
เออกับเซียมซีตรงที่เนี่ยเป๊ะเลย จ้าเต้าไอ้ยืนหนึ่งเจ็ดนั่นเนี่ยเอา
ตามไปเลยครับผม
จ้า
นี่ครับคนก็มาหลายอยู่ครับผม
จ้าเจ็ดเจ็ดบ้าจึ้งเลยบาง
คนก็มาหลาย
สามเจ็ดเนี่ยอันนี้เลขสามติดเนี่ยขึ้นอย่างนี้สามเจ็ด
นี่ครับผม
เหมือนกับหนึ่งเจ็ดมันหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดปีบ้านอย่าง
ตามไปเลยครับผม
จะบ้าจึงเลย
ตอนแรกพี่เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แต่ตอนนี้กลับเป็นสามเห็นไหมนี่เดี๋ยวเคยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัวเจ๊เนี่ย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 นี่ก็สามเจ็ดเองเคยเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
สามเจ็ด
ตัวไหนครับป้า
นี่เนี่ยตัวเนี้ยรู้เห็นไหมมันจะเป็นสามเจ็ดเห็นไหมนี่นี่
อ๋อครับ
นี่เลขสามอันนี้เลขเจ็ดเนี่ยขีดเห็นไหม
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดบาท
สามเจ็ดกับ
เออ
เจ็ดบาทเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดจะบ้าจึ้งเลยจ้ะ
เนาะ
จะบาทจริงเลย
นั่นแหละ
อ๋อครับผม
เอ๊ะ
พี่ค่ะ
คุณป้า
เอ๊ะเอ๊ะเสียจ้าหนู
เอาเอาเอาเป็นไรเอา
ไอ้จ้า
อ๋อครับ
พี่เป็นอะไรคะ
เสียเสียดู อายุเนี่ย
คุณคุณป้าเห็นสามเจ็ดครับผม
อืมเนี่ยเหนียวเนี่ย
ป้าอะไรจะล้มพี่อะไรจะล้ม
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดครับ
เลยจะล้มอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเสียจ้า
เนาะ
อืมเนี่ย
ครับ
ก็ถือดีๆใช่ไหมคะ
เออเหนียว อืม
เกิดอาการยังไงคะพี่
เปียเหนียวเนี่ย
สั่นเหรอ
อืม
ป้าป้าก็สั่นครับผมถือไม้พายดีครับ
อืม เนี่ยเหนียวอืม
เห็นไหม
เกิดอาการสั่นจะล้ม
เจ๊เสยก็ได้เจ้าเกลียกมาเนี่ยบอกอืม
อืม
ไม่มีอะไรล้ม
แต่เด็กเสยเจ๊กบางตัวนะอืม
เหนื่อยไหมเหนื่อยมัน
นั่นแหละเนาะ
พี่เห็นไหมเมื่อกี้เออ
กระตุกเมื่อกี้เห็นอยู่กระตุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ มัน
อืมครับ
แน่อุ้ยแน่เหนียวบางเนี่ย
จะล้มทั้งยืน จ้ะ
ครับผมนี่
เฮ้ยขนลุกเลย
ป้าก็ถือไม้พายดีๆครับผม
อืม
ก็ล้มทั้งยืนครับผมก็
เนี่ยเด็กเสยเจ้า
กำลังดู
จะล้มทั้ง
นุ้ยมัน
ไม้พาย
ยืนนะครับผม
กระดกอืมอืม
ดีๆนะคะท่านผู้ชมคะ
แน่
คุณพี่
แน่จะบ้า
นี่ครับผมนี่ครับ
เขาเกิดอาการเหมือนจะล้มนะคะจ้ะ
จ้างเลยในสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดมันอะแน่ แน่แบบ
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดครับ
อืมสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ต้นไหนครับ
จ้ะ
นี่เนี่ยเห็นไหมนี่สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นเนี่ยอืม
อ๋อสาม อ๋อสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
อืม เย้
นี่ครับผม
เด็กก็ไอเตียงอืมหายแล้วมันอยากเด็กก็ไอเตียงบองตะกรอยอืม
หายสั่นหรือยังคะ เนาะ ดีแล้วที่หนูอยู่ข้างหลัง
อืม เด็กก็ไอเตียงบองไอ
ป้าก็เห็นนะครับผม
ใช่ใช่ว่าเนาะ
โตน่ะเออแน่
ป้าก็เห็นสามเจ็ดครับผม
แบบ
โอ้
ไม่น่าตั้งใจเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้เอาก็พี่ยืนเฉยๆ
ครับ
จ้ายืนเฉย
ไง แน่วิจะบ้าหน้าเองแน่
ป้าเห็น
ๆจ้ะ
จะบ้าเฮแน่
เจ็ดกับเจ็ดกับสามครับผม
ยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะพี่
เออสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันจะนี่แหละ
สามเจ็ดเจ็ดสามครับผมสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผมเนี่ย
นี่
ป้าเห็น
สามเราบอกจะบ้าน้ำมันสามเจ็ดจ้านี่เลขสามเลขเจ็ดนี่เคยอย่างเนี่ยจะบ้าจะยังไง
จ้ะ จ้ะ
อืม
จ้านั่น
สามเจ็ดครับ
ตรงไม้พายเนาะพี่เนาะ
อืมตรงไม้พายแล้วก็โอ้ไหนไอ้นี่ขนลุกเนี่ย
ใช่
จ้ะคนลุกเกิด
นึก
ที่มาจาก
อาการ
ขนลุกจริ
ไหนครับผมเนี่ย
เหมือนจะล้มนะพี่เนาะ
มาจาก
งตะปิมจ้า
มาจากตะปิม
มาจากตะปิม
เอาก็ให้สัมภาษณ์หน่อยที่คุยเยอะ
อ๋อ ครับผม <laughs>
อันนี้หัวเรือบอก
อ๋อ
เฮ้ยชอบนี่ตลกนี่
หัวเรือหรือท่าเรือนี่
นี่ครับผม
นี่ไง
แต่แบบก็ยังเจ้านอนๆเลยแต่ก็ไอ้กันตรัก
จ้ะ
แล้วก็นี่ครับเขากับ เอ่อมันนี่พ่อก็ทำทำนี่ครับผม มือหลังพบกันใหม่ครับผม เออ ขอให้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ครับ นี่ครับบรรยากาศครับผมวัดเอ่อ เทพชัยมงคลครับผมหรือว่าวัดผีเรือล่มครับ นี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศกันอยู่ข้างส้นแหละครับผม บรรยากาศ ขอให้คนทั้งบ้านครับผม โชคดีนะครับเด้อครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ